สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกันกับน้องน้ำหวานคนดีคนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้น้องน้ำหวานนะคะ มีเกมมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาลองเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มกันเลย วันนี้นะคะน้องน้ำหวานก็พามาดูเกม สวีซโบนันซ่านั่นเองเด้อ เป็นเกม candy ที่ใครๆก็รู้จักกันอย่างเป็นที่แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ อันดับแรกนะคะ น้องน้ำหวานก็เข้าเกมมาแล้วก็จะต้องทำการดู bet ในการจ่ายเงินรางวัลและก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ว่ามีการจ่ายเงินรางวัลให้เราเท่าไหร่เด้อ เดี๋ยวน้องน้ำหวานนะคะ จะขอเลือกลงเดิมพันนะคะ อยู่ที่6 บาทก่อนเนอะ ไปค่ะ โอ้โห เข้ารัวๆบอกเลยว่าเป็นเกมที่แตกเน้นๆแน่นๆอย่างแน่นอนนะคะ มาเลยจ้ารัวๆรัวๆจ้า โอ้โห ลูกพีก็มาค่ะ ได้14 บาทจุด40 สตางค์จ้า แอปเปิลจ้ารัวๆเลยเด้อ โอ้โห แตกไม่หยุดเลยค่ะ รอบนี้ รัวๆเลยจ้าแม่ ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีก ไปเรื่อยๆเลยค่ะ โอ้โห รอบนี้ได้207 บาทจ้า bet 22 บาท 50 สตางค์นะคะ โอ้โห แตกรัวเวอร์ ในตัวเกมนี้นะคะ เราจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นอมยิ้มนะคะ ถ้าหากว่าเราหมุนได้4สัญลักษณ์ขึ้นไปนะคะ เราก็จะได้ฟรีเกมจ้า และก็ภายในเกมนะคะ ก็มีการให้เราซื้อฟีเจอร์ในการหมุนฟรีอีกด้วยนะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ชอบการหมุนฟรีแบบรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องรอเด้อซื้อฟีเจอร์ได้เลยค่ะ แต่ไม่ค่อยทันใจน้องน้ำหวานเท่าไหร่เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องน้ำหวานจะขอซื้อฟีเจอร์ในการหมุนฟรีนะคะ เอาละจ้า เดี๋ยวน้องน้ำหวานนะคะ ขอซื้อฟีเจอร์ก่อนเนาะในการหมุนฟรีในรอบนี้จ้า เสกได้ด้วยมือเราเองเด้อ มาจ้าซื้อฟีเจอร์ไปที่600 บาทเด้อ เราก็จะได้10การหมุนฟรีจ้าแม่ มาจ้าเข้าไปแล้วจ้า ในการหมุนฟรีเด้อ จะมีตัวคูณเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็นลูกระเบิดนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคูณด้วยว่าจะคูณให้เราเท่าไหร่นะคะ โอ้โห แตกรัวๆเลยค่ะ รอบนี้ได้คูณ8นะจ๊ะ ยอดรวมของเราอยู่ที่ 163 บาทจุด20 สตางค์ค่ะ ถือว่าไม่เลวเด้อ โอ้โห แตกรัวเลยค่ะ รัวเลยค่ะ โอ้ ได้ free spin บวกเพิ่มอีก5ครั้งนะคะ ระเบิดมาแล้วจ้า ได้4ได้6ได้18 บาทนะจ๊ะ เสียดายคูณ15เมื่อกี้เนาะ ไม่เป็นไรจ้า เรายังเหลือการหมุนฟรีอีกเยอะเด้อ ลุ้นจ้าลุ้นเลยค่ะ โอ้โห รอบนี้คูณ18ค่ะ แตกรัวๆเลยจ้า คูณอีกไหมแตกอีกไหม โอ้โห รอบนี้คูณ 10 คูณ 4 คูณ 8 คูณทั้งหมด 22 นะคะ ได้ยอดเงินรางวัลนะคะ อยู่ที่ 297 บาทจ้า ต้องมาดูกันนะคะ ว่ามันคุ้มหรือเปล่าในการซื้อ free spin ในรอบนี้เด้อ กล้วยเข้าแล้วจ้า โอ้โห ลูกพีชเข้าค่ะ ได้คูณ 7 นะคะ รอบนี้ 44 บาทเด้อ ยอดรวมทั้งหมดนะคะใน 15 free spin เนาะ อยู่ที่ 643 บาทจ้า ถือว่าได้กำไรนิดนึง ซื้อฟรีเกมไป 600อะเนาะ ได้มา 43 บาทอะไม่เป็นไร ขอซื้อซ้ำย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ไปจ้า รอบนี้ขอย้ำอีก ซื้ออีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ ในฟีเจอร์ free spin นะคะ 600 บาทเหมือนเดิมค่ะ โอ้โห รอบนี้คูณ100อุ้ยไม่เข้าอ่ะเสียดายจังเลย มาแล้วค่ะ เข้ารัวแล้วจ้า คูณไหม คูณไหม โอ้โห แตกรัวๆ ได้ free spin เพิ่มมาอีก5 free spin จ้า ไม่เลวไม่เลวรอบนี้ โอ้โห โหแตกเรื่อยๆเลยเด้อรอบนี้ ไม่แย่จ้า ว้าวว้าว โอ้โหไหลรัวๆเลยค่ะ คูณก็ลงมารัวๆเลยนะคะ รอบนี้ ในรอบนี้นะคะ 57 บาทคูณไปที่ 23 เด้อได้เท่าไหร่ มาดูยอดรวมกันนะคะ โอ้โห ยอดเงินหมุนไม่หยุดเลยค่ะ ในรอบนี้นะคะ เราชนะรางวัลไปที่ 1,324 บาท80 สตางค์ค่ะ และเราก็ยังเหลือการหมุนฟรีอยู่เด้อ โอ้โห รอบนี้น้องน้ำหวานย้ำไปอีกครั้งหนึ่งค่ะบอกเลย เลิศเวอร์ ตัวคูณยังได้อยู่นะคะ แตกไปค่ะรัวเลยค่ะ รอบนี้ได้คูณไปอีก 30 นะคะ ได้ 549 บาทเลยเด้อ โอ้โห ยอมใจจริงๆเลย เกมดังเกมนี้เด้อ แตกไม่เกรงใจการซื้อฟีเจอร์เลยค่ะ ไปค่ะเรายังเหลือการหมุนฟรีอยู่เด้อ อ้าว หมุนสุดท้ายเข้ารัวมากแม่ รอบสุดท้ายเข้ารัวๆเลยค่ะ โอ้โห เข้าไม่เกรงใจหมุนแตกไม่หยุดเลย โบ นัสแน่นอนรับประกันค่ะ โอ้โห รอบนี้ 49 บาทนะคะ คูณไปที่ 24 ค่ะ ชนะเงินรางวัลนะคะ ไปที่ 1,188 บาทจ้า เอาละค่ะ ยอดรวมเงินหรือว่า total win นะคะ ในการหมุน free spin ทั้งหมดในรอบนี้นะคะ อยู่ที่ 3,125 บาท 70 สตางค์จ้า บอกแล้วว่าน้องน้ำหวานจะพามาเอาเงินกลับบ้านแบบเน้นๆจุกๆเลยเด้อ วันนี้นะคะน้องน้ำหวานนะคะ ก็ทำกำไรไปได้จุกๆเลยค่ะ ผู้ใดนะคะ ที่สนใจที่จะรับเครดิตฟรีเราก็มีแจกให้นะคะ เข้ามาสอบถามได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอของเราเด้อคลิกเข้าไปเลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปดูเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.hotslot88.com ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องน้ำหวานก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะยังไงก็กดกระดิ่งกิ๊งๆๆเผื่อด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ